เอาละครับหลังจากที่เราได้ตัดไม้แล้วก็ขัดเรียบร้อยแล้วทีนี้เป็นการประกอบแล้วครับมาถึงขั้นตอนการประกอบแล้วครับมาดูกันครับว่า เริ่มต้นประกอบยังไงนะครับก่อนอื่นนะครับก็คือเราต้องประกอบตัว วงกบที่อยู่ข้างใน โครงสร้างปูนก่อนนะครับ ครับอันนี้คือ นี่นะครับ อันนี้คือตัวโครงสร้างที่อยู่ข้างในเราจะมาประกอบนะครับ ประกอบเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับประกบ เดี๋ยวมาดูการประกอบกันครับครับก่อนอื่นผมก็จะ ขีดหาตำแหน่งที่จะ ยิงน็อตก่อนนะครับ ได้แล้วนะครับ เนื่องจากผมทำงานคนเดียวนะครับผมจะ ต้องมีตัวช่วยหน่อย ก็คือต้องใช้ตัวยิงลูกแม็กเข้าไปก่อนค่อย ยิง สกรูยึดอีกทีหนึ่งนะครับ เรียบร้อยครับฝั่งนี้ นะครับ ใช้ สกรูยึดอีกทีหนึ่งนะครับ ก็อีกฝั่ง สกรูก็ยาวประมาณ นิ้วครึ่งหรือว่า2นิ้วก็ได้นะครับ ครับผมเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้คือวงกบที่ จะอยู่ข้างในตัว โครงสร้างปูนนะครับแล้วก็เดี๋ยวเรา มาประกอบตัว วงกบ ข้างนอกกันที่จะประกบปิดด้านนอกนะครับเป็น ประมาณนี้นะครับ นะครับ นี้ เราก็มาขีดไกด์ก่อน วางไว้ก่อนครับ ใส่กาวนะครับ ได้สองข้างแล้วนะครับ สองข้างแล้ว ครับ ต่อไปเป็นด้านบน ก็ยิงยึด ครับ ยิงลูกแม็กประกอบ ตัว วงกบ ข้างใน นะครับ ข้างในแล้วก็ข้างนอกเรียบร้อยนะครับก็ต่อไปก็ ยิงสกรู ครับ ครับ เรียบร้อยแล้ว แต่ก็ยังเหลืออีกครับ ก็คือยึดด้านข้าง ครับยิงให้หัวฝังเข้าไปข้างในนะครับ ก็นี่ที่ผมประกบอย่างนี้เพราะว่าตัวนี้จะได้ชิดกันนะครับ จะได้เรียบเสมอกันนะครับ ถ้าเรายิงเข้าไปเลยบางทีเอียงนะครับ ถ้าเรายิงเข้าไปเลยยังมีส่วนที่ ยังไม่เรียบนะครับ ยังไม่เสมอกัน แต่ว่าถ้าเรา วางประกบบังคับให้เขาชิดกันอย่างนี้เลยครับ ตอนที่เรายิงยึดเข้าไปเขาก็จะสนิทกันแล้วก็เรียบไปเลยนะครับ ไม้2ชิ้นนี้จะเสมอกันนะครับ ต่อไปเราก็ ตัดส่วนที่เลยออกมาให้เสมอด้านนี้นะครับ เนี่ย ตัวนี้เลย ต้องให้เสมอตัวนี้นะครับ เดี๋ยวตัดด้านตัวนี้ออก ครับ เรียบร้อยครับ ตัดเสมอกันเรียบร้อยแล้ว ครับ ก็ด้านนี้จะไม่มี ยังไม่มีตัววงกบ ด้านนอกที่อยู่ข้างล่างนะครับ เพราะว่าตัวนี้ จะเป็นตัวสำหรับ ใส่ถังแก๊สวางกับพื้นเลย แล้วก็เอาถังแก๊สเข้าง่ายๆเลย ไม่ต้องยกเข้านะครับ ต่อไป เราก็ ผมก็จะ ลบมุม ตัวนี้นะครับ ด้วยตัว ทิมเมอร์นะครับ ครับผมก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ ตัว วงกบชุดนี้นะครับ เป็นตัว ที่จะใส่ ในช่อง ถังแก๊สนะครับ นี่นะครับเดี๋ยว ครับ เรียบร้อยครับ ก็เดี๋ยวยึดน็อตอีกทีหนึ่งก็คือตัวนี้เป็น ตัว ชุดวงกบที่จะใส่เข้าไปในช่องปูนแล้วก็มี ติดตะแกรงเลื่อนออกมานะครับ ตัวนี้ ครับเดี๋ยวมาใส่ วงกบด้านนอกอีกทีหนึ่งนะครับ ครับก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ วงกบสำหรับติดตั้งตะแกรงที่เป็นเลื่อนออกมานะครับ เป็นตัวเล็กนะครับ ตัวนี้ ครับผมจะสังเกตว่าจะมี กรอบด้านนอกนี่คือ4ด้านนะครับ มีด้านบนนะครับ ด้านล่างนะครับ แล้วก็ซ้ายขวานะครับเวลาติดตั้งตัวด้านล่างนะครับสมมุติว่าเป็นพื้นเรานี่ตัวนี้เป็นพื้นเรานะครับ ตัวนี้เป็นพื้นเราก็ตัวนี้ก็จะ ปิดทับขอบกระเบื้องนะครับ ครับสำหรับงานดิบงานไม้ของชุดนี้ก็ถือว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับต่อไปก็จะเป็นการทำสีนะครับผม ครับผมสำหรับงานประกอบตัว วงกบของผมก็มีประมาณเท่านี้นะครับอันนี้คือ สิ่งที่อยากจะบอกกับลูกค้าหรือว่าท่านผู้ชมก็คือ งานตัวนี้คือเป็นงาน handmade นะครับมีขั้นตอนการติดตั้งยังไงแล้วก็ใช้วัสดุอะไรมาทำวงกบนะครับผมส่วนเรื่องของหน้าบานก็เราก็ค่อยมาดูกันอีกทีหนึ่งนะครับว่าเป็นลักษณะแบบไหนนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับขอขอบคุณที่ติดตามชมจนจบคลิปนะครับ แล้วก็ ฝากคลิปหรือว่าฝาก ผลงานไว้ด้วยนะครับผมไปดูผลงานผมย้อนหลังได้นะครับใน เพจFacebook หรือว่าจะเป็น YouTube นะครับ YouTube ก็อธิบายว่า ข้างในของตัว งานที่ติดตั้งเสร็จแล้วเป็นลักษณะแบบไหนนะครับผมเข้าไปติดตามรับชมได้เลยนะครับแล้วก็ถ้าเผื่อท่านใดสนใจอยากจะ ให้ผมไปทำชุดครัวให้หรือว่าให้ผมเสนอราคามาให้นะครับก็ติดต่อเข้ามานะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณครับ